สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงสะท้อนน้ำ ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสัมผัสเรื่องราวชีวิต ที่เคยไหลผ่านเหมือนสายน้ำที่ยังคงทิ้งร่องรอยแห่งความทรงจำไว้เสมอ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งยุค เก้าสิบ ยุคที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตผู้คน ยุคที่ความฝันของคนวัยทำงานหลายคน ถูกจุดประกายด้วยสิ่งอิดหม้อหม้อและหนึ่งในนั้นคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่หลายคนใฝ่ฝัน รถยนต์ Opel Astra ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ เสียงเพลงป๊อปจากวิทยุเทปที่เปิดคลอเบาๆ ในร้านค้าข้างทาง กลิ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์คันใหม่เอี่ยมที่ลอยมาแตะจมูกทุกครั้งที่เดินผ่าน โชว์รูมยุคนั้นการมีรถยนต์ส่วนตัวสักคันไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความสำเร็จและอิสรภาพที่จับต้องได้ มันคือความฝันที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมสำหรับคนวัยทำงานหลายคนที่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตในเมืองหลวงทุกวัน เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องราวของสมชายหนุ่มวัยทำงานคนหนึ่ง ที่เป็นตัวแทนของคนยุค เก้าสิบ หลายๆ คน เขาไม่ใช่คนพิเศษ ไม่ใช่คนรวยล้นฟ้า เขาเป็นเพียงพนักงานออฟฟิศธรรมดามาดาคนหนึ่ง ที่ตื่นเช้าไปทำยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ความฝันที่ถูกจุดประกายขึ้นในวันที่เขาเดินผ่านโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง และสายตาของเขาไปสะดุดเข้ากับรถยนต์คันหนึ่ง ที่จอดเด่นสง่าอยู่ภายใต้แสงไฟระยิบระยับ นั่นคือ Opel Astra สีน้ำเงินเข้มคันนั้น สำหรับสมชาย Astra ไม่ใช่แค่รถยนต์ มันคือประตูสู่อิสรภาพ มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่เขาอยากมี มันคือความฝันที่เขาอยากมีอยู่ จะไขว้คว้าให้ได้สักวันหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามเบาๆ แสงสะท้อนจากตัวถังที่เงางาม ทุกรายละเอียดของ Astra คันนั้น สะกดให้สมชายหยุดยืนมองอยู่นานสองนาน ภาพของตัวเองที่กำลังขับรถคันนี้ไปทำงาน ภาพของครอบครัวที่ได้นั่งรถคันนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัด มันวนเวียนอยู่ในความคิดของเขาไม่หยุดหย่อน ในยุคที่การเดินทางยังไม่สะดวกสบาย เท่าปัจจุบัน การมีรถยนต์ส่วนตัวจึงเป็นเรื่องใหญ่ เป็นความหรูหราที่หลายคนปรารถนา และ Astra ก็คือหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในเวลานั้น ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่วางใจได้ และราคาที่พอจะเอื้อมถึงได้สำหรับคนวัยทำงานที่เก็บหอมรอมริบ มันจึงกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดของสมชายในทันที นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกการกระทำขับเคลื่อนด้วยความฝันที่จะเป็นเจ้าของ Astra คันนั้น เขาไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะยากลำบากแค่ไหน แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อความฝันที่ยิ่งใหญ่ในใจของเขา ชีวิตของสมชายในแต่ละวันคือการเดินทางที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อย ทุกเช้าตรู่เขาต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เพื่อเตรียมตัวออกไปเผชิญหน้ากับความวุ่นวายของเมืองกรุง รถเมล์สายเดิมๆที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนเบียดเสียด กลิ่นเหงื่อ คราย และเสียงจ่อแจที่ดังระงม คือภาพชินตาที่เขาต้องเจอทุกวัน มันไม่ใช่แค่การเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน แต่มานั่นคือการต่อสู้เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆเช้าและเย็น ในยุค เก้าสิบ การคมนาคมสาธารณะยังไม่หลากหลาย และสะดวกสบายเท่าปัจจุบัน รถเมล์คือหัวใจหลักของการเดินทางสำหรับคนส่วนใหญ่ และสมชายก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาต้องยืนเบียดเสียดกับผู้คนมากมาย หายใจรดต้นคอกันไปมา บางครั้งก็ต้องโหนราวเหล็กจนแขนล้า บางครั้งก็ต้องทนกับความ มอร้อนอบอ้าวที่อบอวลอยู่ภายในรถ ภาพของเขาที่ยืนหลับคาที่โหนราว หรือนั่งสับหงไปตามแรงกระแทกของรถเมล์คือภาพสะท้อนชีวิตของคนวัยทำงาน ในยุคนั้นที่ต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจอย่างหนักเพื่อปากท้องและอนาคต รายได้ของสมชายไม่ได้มากมายอะไร มันเพียงพอแค่เลี้ยงชีพไปวันๆ จ่ายค่าเช่าห้อง เล็กๆ ค่าอาหารและค่าเดินทางที่เพิ่มขึ้นทุกวัน การที่ไกลเกินเอื้อม แต่ถึงกระนั้นความฝันที่จะได้ขับ Astra คันนั้น ก็ยังคงเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา มันคือแสงสว่างเล็กๆ ที่ปลายอุโมงค์ที่ทำให้เขามีพลังที่จะก้าวเดินต่อไปในแต่ละวัน ทุกครั้งที่เขามองออกไปนอกหน้าต่างรถเมล์เห็นรถยนต์ส่วนตัววิ่งผ่านไปมา เขามักจะจินตนาการถึงตัวเอง ที่กำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของ Astra คันนั้น ภาพของความสะดวกสบาย ความเป็นส่วนตัว และความภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของมัน มันทำให้เขายิ้มได้เล็กน้อย แม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยล้าแค่ไหนก็ตาม เขามักจะคิดในใจว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะต้องมีมันให้ได้ ความคิดนี้เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของเขา ให้เขายังคงมีความหวัง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่ถาโถมเข้ามา เพื่อนร่วมงานของเสิร์ฟมุมชายหลายคนก็มีความฝันคล้ายๆกัน บางคนอยากมีบ้าน บางคนอยากมีรถ บางคนอยากส่งลูกเรียนสูงสูง ทุกคนต่างก็ดิ้นรนในแบบของตัวเอง แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกัน คือความมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ สมชายรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะเขารู้ว่าความฝันของเขานั้นมีค่ามากพอที่จะทำให้เขาต้องสู้ต่อไป วันหนึ่งในขณะที่สมชายกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์จอใหญ่ ๆ ที่ส่งเสียงพัดลมดังหึ่งๆ เสียงเรียกชื่อของหัวหน้าก็ดังขึ้น สมชายเข้ามาหาฉันหน่อยสิ หัวหน้าของเขาเป็นคนจริงจัง และไม่ค่อยยิ้ม แต่ในน้ำเสียงนั้นมีความเร่งด่วนบางอย่าง ที่ทำให้สมชายรู้สึกใจเต้นระรัว เขาเดินเข้าไปในห้องทำงานของหัวหน้าด้วยความประหม่าไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น หัวหน้าชี้ไปที่เอกสารกองหนึ่งบนโต๊ะ พร้อมกับอธิบายถึงโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่างานที่สมชายเคยทำมาทั้งหมด และต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมาก ฉันเห็นแววในตัวนายนะ สมชาย ฉันคิดว่านายมีความสามารถพอที่จะรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ได้ คำพูดของหัวหน้าทำให้สมชายรู้สึกประหลาดใจและด่าใหญ่ในเวลาเดียวกัน มันเป็นโอกาสที่ไม่คาดฝัน โอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง และที่สำคัญที่สุด โอกาสที่จะได้เพิ่มรายได้ แต่โอกาสนี้ก็มาพร้อมกับความท้าทายมหาศาล โปรเจกต์นี้ต้องใช้ทักษะใหม่ๆ ที่สมชายยังไม่เชี่ยวชาญ ต้องทำงานล่วงเวลามากขึ้น และต้องแบกรับความกดดันที่สูงกว่าเดิมมาก หัวหน้าบอกว่าถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จเขาจะได้รับการปูโสนยิจารณาเลื่อนตำแหน่ง และขึ้นเงินเดือนทันที นายพร้อมที่จะรับ แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ความมุ่งมั่นของสมชายถูกทดสอบอย่างหนัก เมื่อโปรเจกต์ที่เขาเฝ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจมานานหลายสัปดาห์ ต้องเผชิญกับปัญหาที่ไม่คาดคิด มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เขาจะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง และมันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อความคืบหน้าของงาน อ่านในคืนนั้น สมชาย เยี่ยมยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานในออฟฟิศที่เงียบสงัด แสงไฟจากจอคอมพิวเตอร์ สว่างวาบอยู่บนใบหน้าของเขา ที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความผิดหวัง เขาพยายามแก้ไขปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาอีก แต่ทุกครั้งที่กด Enter ก็มีแต่ข้อความผิดพลาดปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกท้อแท้เริ่มกัดกินหัวใจของเขา เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ มองไปที่เอกสารกองโตบนโต๊ะที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นภูเขาที่สูงชัน เกินกว่าที่เขาจะปีนข้ามไปได้ น้ำตาเม็ดหนึ่งไหลรินลงมาอาบแก้มของสมชาย เขาไม่เคยรู้สึกอ่อนแอและเปราะบางเท่านี้มาก่อน ความฝันที่จะได้ขับ Astra คันนั้นดูเหมือนจะเลือนลางออกไปทุกที ทุกหยาดเหงื่อที่เขาเคยทุ่มเทไป ความฝันนี้มันใหญ่เกินตัวฉันไป ความผิดหวังครั้งนี้หนักหนาสาหัสกว่าที่เขาเคยเจอมาทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวในการทำงาน แต่มันคือความล้มเหลวในการไล่ตามความฝันของตัวเอง เขารู้สึกเหมือนกำลังจะจมดิ่งลงไปในห้วงแห่งความสิ้นหวัง แต่ในขณะเดียวกัน ลึกๆในใจเขาก็ยังมีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ เขาคิดถึงภาพของ Astra คันนั้นอีกครั้งเพิ่ม ภาพที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาสู้มาตลอด มันเป็นเหมือนเชือกเส้นบางๆ ที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้ ไม่ให้จมดิ่งลงไปมากกว่านี้ สมชายรู้ดีว่าเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ง่าย ๆ เขาต้องหาทางแก้ไขต้องลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้ว่าตอนนี้จะเจ็บปวดและท้อแท้แค่ไหนก็ตาม เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความหาเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ที่เชี่ยวชาญเรื่องเทคนิคเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการคำแนะนำและเขาต้องการกำลังใจ เขาจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดครั้งนี้ มาหยุดยั้งความฝันของเขาได้เด็ดขาด เขาจะสู้ต่อไป แม้จะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ก็ตาม ในห้วงเวลาที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างมักจะปรากฏขึ้นเสมอสำหรับสมชาย แสงสว่างนั้นมาในรูปแบบของคุณลุงวิชัย อดีตหัวหน้าแผนกที่เกษียณอายุไปแล้ว แต่ยังคงแวะเวียนมาที่ออฟฟิศเป็นครั้งคราว คุณลุงวิชัยเป็นคนใจดีมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย และมักจะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เสมอ สมชายตัดสินใจเล่าเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นให้คุณลุงฟัง ทั้งหมด ด้วยความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง คุณลุงวิชัยฟังอย่างตั้งใจ ไม่ได้พูดแทรกหรือตัดสินอะไรเลย เมื่อสมชายเล่าจบ คุณลุงก็ยื่นมือมาตบไหล่เบาๆ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ว่าสมชายเอ๋ย ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอกนะ ความผิดพลาดมันคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตต่างหาก คำพูดนั้นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่ทำให้สมชายรู้สึกดีขึ้นมา บ้าง คุณลุงวิชัยเริ่มเลอถึงประสบการณ์ของตัวเองในอดีต ที่เคยเผชิญกับความล้มเหลวที่หนักหนาสาหัสกว่านี้หลายเท่า แต่ทุกครั้งที่ล้มก็ต้องลุกขึ้นยืนให้ได้ คุณลุงแนะนำให้สมชายลองมองปัญหาจากมุมที่แตกต่างออกไป ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคนอื่น ๆ ที่อาจจะมีมุมมองใหม่ ๆ หรือวิธีแก้ไขที่สมชายยังคิดไม่ถึง และที่สำคัญที่สุดคืออย่าเพิ่งยืน ที่สำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าไม่มีความฝัน ชีวิตก็เหมือนเรือที่ลอยเคว้งคว้างอย่างไร้จุดหมาย คำแนะนำของคุณลุงวิชัย เป็นเหมือนเข็มทิศที่ชี้ทางให้สมชาย เขารู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างกลับคืนมาอีกครั้ง เขาเริ่มคิดทบทวนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง พยายามหาจุดบกพร่องที่เขาอาจจะมองข้ามไป และในที่สุดเขาก็พบทางออกเล็กพังหนึ่ง มันเป็นแนวคิดใหม่ ที่เขาไม่เคยคิดถึงมาก่อน มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี dot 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 หลังจากวันนั้น สมชายก็เริ่มกลับมาทำงานอย่างมุ่งมั่นอีกครั้ง เขาไม่ได้รู้สึกท้อแท้เหมือนเดิมอีกแล้ว เขานำคำแนะนำของคุณลุงวิชัยมาปรับใช้ และเริ่มปรึกษาเพื่อนร่วมงานคนอื่น ๆ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านที่แตกต่างกันไป เขาเปิดเด็ดใจรับฟังความคิดเห็นจากทุกคน และนำมาปรับปรุงแก้ไขงานของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เขารู้สึกเหมือนตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากมายจากความผิดพลาดครั้งนี้ และที่สำคัญที่สุด คือเขารู้สึกว่าความฝันที่จะเป็นเจ้าของ Astra คันนั้น กลับมาสว่างไสวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อความหวังกลับมาสมชายก็เริ่มวางแผนการเงินอย่างจริงจัง เขาตระหนักดีว่าการจะเก็บเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อ Astra นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจึงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายทั้งหมด เขาเริ่มจดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด ตัดลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารนอกบ้าน ค่าความบันเทิง หรือแม้แต่ค่าเดินทางที่ไม่จำเป็น เขายอมเดินไกลขึ้นอีกหน่อยเพื่อประหยัดค่ารถเมล์เล็กๆ น้อยๆ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ แทนที่จะออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนฝูง เหมือนความฝันที่รออยู่ข้างหน้า มันเป็นเหมือนพลังวิเศษที่ทำให้เขามีแรงที่จะสู้ต่อไป เขาเริ่มทำอาหารกินเองที่บ้านเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารนอกบ้าน เขากินข้าวกับไข่เจียวบ้าง ผัดผักบ้างสลับกันไปในแต่ละวัน เสื้อผ้าที่ใส่ก็เป็นชุดเดิมๆ ที่มีอยู่แล้วไม่ได้ซื้อใหม่เลยแม้แต่ชุดเดียว โทรศัพท์มือถือก็เป็นรุ่นเก่าๆ ที่ใช้มานานหลายปีแล้วไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนรุ่นใหม่เหมือนคนอื่น เขามุ่งมั่นที่จะประหยัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อให้ความฝันของเขาเป็นจริงให้เร็วที่สุด การเสียสละเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับสมชาย แต่เขาก็เชื่อมั่นมันคุ้มค่า เขาเชื่อว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ย่อมต้องแลกมาด้วยความพยายามและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เช่นกันทุกคืน นานก่อนนอน เขาจะเปิดสมุดบัญชีเงินฝาก ดูตัวเลขที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละน้อยๆ มันเป็นเหมือนรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถอดทนและมุ่งมั่นได้ถึงขนาดนี้ และเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความฝันของเขา เมื่อเงินในบัญชีเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งล่อใจก็เริ่มเข้ามาทดสอบความมุ่งมั่นของสมชาย เพื่อนฝูงของเขาเริ่มชวนไปเที่ยวกลางคืนบ่อยขึ้น ชวนไปดูหนัง ชวนไปกินข้าวร้านอาหารดีๆ ชวนไปซื้อของแฟชั่นที่กำลังเป็นที่นิยมในยุคนั้น สมชายไปด้วยกัน สินานๆทีจะได้ผ่อนคลายบ้าง เพื่อนคนหนึ่ง ชวนเขาด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริง สมชายรู้สึกอยากไปมาก เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ได้สนุกสนานกับเพื่อนๆเหมือนเมื่อก่อน แต่ทุกครั้งที่ความอยากนั้นผุดขึ้นมาในใจ เขาก็จะนึกถึง Astra คันนั้นที่รออยู่ เขาจะส่ายหน้าเบาๆ แล้วตอบเพื่อนไปว่า ไม่เป็นไรหรอก พวกนายไปกันเถอะ ฉันมีงานต้องทำ หรือไม่ก็ฉันต้องรีบกลับบ้านวันนี้มีธุระนะ คำโกหกเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ทำให้เขารู้สึกผิดเล็กน้อย แต่เขาก็รู้ว่า มันจำเป็น บางครั้งเพื่อนๆ ก็ไม่เข้าใจนายจะประหยัดอะไรนักหนา ชีวิตมันต้องใช้บ้างสิ เพื่อนอีกคนพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เข้าใจ สมชายได้แต่ยิ้มแย้ ไม่ได้อธิบายอะไรมากนัก เพราะเขารู้ว่าบางเรื่องก็ยากที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ ถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันกับเขา นอกจาก สิ่งล่อใจเหล่านั้นเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องหวั่นไหว การต่อสู้กับสิ่งล่อใจเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากสำหรับสมชาย มันไม่ใช่แค่การควบคุมการใช้จ่าย แต่มันคือการควบคุมจิตใจของตัวเอง ไม่ให้หลงไปกับความสุขชั่วคราว ที่อาจจะทำให้ความฝันของเขาต้องล่าช้าออกไป เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ แต่เขาก็พยายามยึดมั่นในเป้าหมายของตัวเองอย่างแน่วแน่ เขามีความเชื่อมั่นว่าความอดทนและการเสียสละของเขาจะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด เมื่อเงินเก็บของสมชายใกล้จะถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ เขาก็ต้องเผชิญกับบททดสอบสุดท้ายที่หนักหนาสาหัสที่สุด อยู่ๆราคารถยนต์ Astra ก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างกระทันหัน เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนในยุคนั้น มันเป็นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของสมชาย เพราะนั่นหมายความว่าเงินที่เขาเก็บมาทั้งหมดอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป สมชายรู้สึกเหมือนโลก หังใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า ความฝันที่ใกล้จะเป็นจริงอยู่แล้ว กลับต้องเลื่อนลางออกไปอีกครั้ง เขาเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป จะต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ จะต้องทำงานหนักขึ้นอีกแค่ไหน ถึงจะไปถึงเป้าหมายที่ดูเหมือนจะขยับหนีออกไปเรื่อยๆ ในคืนนั้นสมชาย อายแทบจะนอนไม่หลับ เขาพลิกตัวไปมาบนเตียง พยายามคิดหาทางออก แต่ก็คิดไม่ออกเลยสักทางเดียว ความกดดันถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง เขารู้สึกเหมือนกำลังจะหมดแรงที่จะสู้ต่อไป แต่แล้วภาพของ Astra คันนั้นก็ผุดขึ้นมาในความคิดอีกครั้ง มันเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่บอกเขาว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ สมชาย นายมาไกลขนาดนี้แล้วนะ สมชายตัดสินใจที่จะไอไม่ขึ้นถ้าเขาต้องอดทนมากขึ้น ก็จะอดทนมากขึ้น เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความฝันของเขาเป็นจริงให้ได้ เขาเริ่มมองหางานพิเศษที่ให้รายได้ดีขึ้นกว่าเดิม เขาใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มทักษะและโอกาสในการหารายได้ เขากลับไปปรึกษาคุณลุงวิชัยอีกครั้ง คุณลุงให้คำแนะนำว่าบางครั้งการที่เราต้องเจออุปสรรครกมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุด แต่หมายความว่าเราต้องหาวิธีใหม่ๆ ที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ คำพูดของคุณลุงเป็นเหมือนแรงผลักดัน ให้สมชายลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง สมชายเริ่มทำงานอย่างบ้าคลั่ง เขาทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ บางครั้งก็ทำงานล่วงเวลาจนถึงดึกดื่น เขายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกหยาดเหงื่อที่ไหลๆ อินทุกความเหนื่อยล้าที่สะสม มันคือเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นของเขา เขารู้ดีว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย และเขาจะต้องเอาชนะมันให้ได้ ไม่ว่าจะ และแล้ววันที่สมชายรอคอยก็มาถึง หลังจากทำงานหนักมาหลายปี อดทนกับความยากลำบากมากมาย ในที่สุดเขาก็เก็บเงินได้ครบตามจำนวนที่ต้องการ เขาเดินเข้าไปในโชว์รูมรถยนต์ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว มือของเขามีเหงื่อซึมเล็กน้อย ด้วยความตื่นเต้น พนักงานขายเดินเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้ม สนใจรถรุ่นไหนครับ สมชายชี้ไปที่ Opel Astra สีน้ำเงินเข้มคันนั้น หน้าที่จอดเด่นสง่าอยู่กลางโชว์รูม คันนี้ครับ ผมมาซื้อคันนี้ น้ำเสียงของเขาสั่นเครือเล็กน้อยด้วยความตื้นตัน ขั้นตอนการทำเอกสารดูเหมือนจะยาวนานเหลือเกิน สำหรับสมชาย ทุกนาทีที่ผ่านไป เขาเฝ้ารอคอยที่จะได้สัมผัสกับความฝันที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเอกสารทุกอย่างเรียบร้อย พนักงานขายก็ยื่นกุญแจรถยนต์ Astra คันนั้นมาให้เขา มือของสมชายสั่นเล็กน้อยขณะที่เขารับกุญแจมาไว้ในมือ มันไม่ใช่แค่กุญแจรถยนต์ แต่มันคือกุญแจสู่ความฝัน กุญแจสู่ความสำเร็จที่เขาเฝ้าเพียรพยายามมาตลอดชีวิต เขามองไปที่กุญแจในมือ น้ำตาคลอเบ้าด้วยความปิติยินดี ภาพความทรงจำต่างๆ ผุดขึ้นมาในความคิดของเขา ตั้งแต่วันแรกที่เขาเห็น Astra คันนี้ วันที่เขาตัดสินใจที่จะไล่ตามความฝัน วันที่เขาต้องเผชิญ เป้าหมายวันนี้ ทุกอย่างที่เขาเคยทุ่มเทไป มันคุ้มค่าแล้วจริงๆ สมชายเดินตรงไปที่ Astra คันนั้น เขาลูบไล้ไปตามตัวถังรถที่งางาม สัมผัสถึงความเย็นของโลหะที่อยู่ใต้ปลายนิ้ว มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย เขาเปิดประตูรถเข้าไปนั่งในที่นั่งคนขับ กลิ่นหนังใหม่เอี่ยมลอยเข้ามาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นของความสำเร็จ กลิ่นของความภาคภูมิใจ เขาสตาร์ทเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ที่คุ้นเคย ดังขึ้นเบาๆ มันเป็นเสียงที่เขาเคยได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วนในความฝัน และในวันนี้เสียงนั้นก็กลายเป็นความจริงแล้ว เขากำพวงมาลัยแน่นรู้สึกถึงพลังที่อยู่ในมือ มันเป็นพลังที่เขาได้มาจากการต่อสู้ด้วยตัวเอง เขาพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางบนถนนสายใหม่ ถนนที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันอันที่กำลังจะกลายเป็นจริง สมชายขับ Astra คันใหม่ของเขาออกสู่ถนนใหญ่ แสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาในห้องโดยสาร ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและสดใส เขากดเครื่องเล่นเทปเสียงเพลงป๊อปยุค เก้าสิบ ที่คุ้นเคย ก็ดังขึ้นคลอเบาๆ มันเป็นเพลงที่เขาเคยฟังตอนที่ยังนั่งรถเมล์ไปทำงาน และในวันนี้เขากำลังฟังมันอยู่ในรถยนต์ของตัวเอง เขารู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่จะไปไหนเหน่งก็ได้ที่อยากไปอิสรภาพที่จะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ มันไม่ใช่แค่อิสรภาพในการเดินทาง แต่มันคืออิสรภาพจากความกังวล ความเหนื่อยล้า และความไม่มั่นคง ที่เขาเคยเผชิญมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เขาเหยียบคันเร่ง เขารู้สึกเหมือนกำลังเหยียบย่ำไปบนความสำเร็จของตัวเอง อาร์น สมชายขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายที่แน่นอน เขาอยากจะขับไป เรื่อยๆ อยากจะสัมผัสกับความรู้สึกนี้ให้นานที่สุด เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นภาพผู้คนและอาคารบ้านเรือนที่เคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆ มันเป็นภาพที่คุ้นเคย แต่ในวันนี้มันกลับดูแตกต่างออกไป เพราะเขากำลังมองมันจากมุมมองใหม่ มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จ เรื่องราวของสมชายเป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวมากมายของคนวัยทำงานในยุค เก้าสิบ ที่ความฝันของตัวเอง Astra ไม่ใช่แค่รถยนต์สำหรับสมชาย แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความอดทนและการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ชีวิตคนเราก็เหมือนการเดินทางบนถนนสายยาว บางครั้งก็ราบรื่น บางครั้งก็ขรุขระ บางครั้งก็ต้องเจอพายุฝน แต่ตราบใดที่เรายังคงมีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน ยังคงมีความฝันที่คอยนำทาง เราก็จะสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างแน่นอน และนี่คือเรื่องราวของ Astra ความฝันของคนทำงานยุค เก้าสิบ ที่เสียงสะท้อนน้ำภูมิใจนำเสนอ หวังว่าเรื่องราวของสมชายจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเสียงสะท้อนน้ำของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไปและอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ว่าคุณมีความฝันอะไรในยุค เก้าสิบ หรือเรื่องราวไหนที่ทำให้คุณคิดถึงวันวานบ้าง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ